เลนส์เด็กและกรอบแว่นลด 20% ทั้งร้านนะคะ ตัดแว่นเด็กผิดไม่น่าเชื่อ น้องยังมองเห็นได้ชัดอยู่เลย เรื่องนี้ไม่เกินจริงนะ เพราะอะไร ในคลิปนี้มีคำตอบ ถ้าผู้ปกครองกำลังหาข้อมูล หรือเตรียมงบไว้ก่อน เรามีแนวทางง่ายๆมาบอกค่ะ เลนส์ทั่วไปกรองแสงสีฟ้า ราคา 1,400 บาท อยากได้กรอบพร้อมเลนส์เฉลี่ยเซตละประมาณ 5,000 บาท ส่วนเลนส์ชะลอสายตาสั้น ราคาประมาณ 9,000 บาท อยากได้กรอบพร้อมเลนส์เฉลี่ยประมาณ 13,000 บาท งบจะเหลือเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับกรอบแว่นที่เลือกค่ะ กรอบแว่นเด็กทั่วไปราคา 890 ถึง 3,000 บาท ขึ้นอยู่กับแบรนด์ที่เลือกใช้ เรื่องสำคัญมากสำหรับน้องอายุต่ำกว่า 12 ปี โครงสร้างดวงตาของเด็กยังไม่ได้รับการพัฒนาเต็มที่ ภาพที่เข้ามามักจะตกที่ด้านหลังของจอประสาทตา ส่งผลให้กระบอกตามีการยืดตัวออก เพื่อให้ตรงกับตำแหน่งที่ภาพตกจึงเกิดขึ้นเป็นสายตาสั้นในวัยเด็กสำหรับเลนส์ทั่วไปสามารถแก้ไขปัญหาด้านการมองเห็นได้จริง แต่ภาพที่ตกหลังจอประสาทตาในส่วนอื่นๆ ยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยเลนส์ชะลอสายตาสั้นเป็นเลนส์ที่ได้รับการออกแบบพิเศษ ปรับให้ภาพที่รับเข้ามาในทุกส่วนตกในตำแหน่งที่ถูกต้องของจอประสาทตา เราขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปตรวจวัดสายตากับทางโรงพยาบาลก่อน และนำใบสั่งแพทย์มาสั่งตัดเลนส์กับทางร้านจะดีที่สุดค่ะ จริงๆ แล้วร้านแว่นตาที่มีนักทัศนมาตรอย่างเราวัดสายตาได้ถูกต้องแม่นยำอยู่แล้ว แต่เด็กเล็กจะมีสิ่งที่เรียกว่า accommodation หรือกระบวนการเพ่งที่สูงมากทำให้ค่าสายตาที่วัดจากร้านอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ เช่น น้องสั้นจริงๆ อยู่ที่-300 แต่เราวัดได้-400 แล้วน้องยังเห็นชัดไม่ปวดหัว แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันจะสะสมและส่งผลเสียระยะยาว ต่อให้ใส่เลนส์ดีแค่ไหน ก็ไม่ช่วยถ้าค่าสายตาผิดตั้งแต่ต้น ดังนั้นเพื่อไม่ให้ต้องไปกลับหลายรอบ เราแนะนำเลยว่าไปโรงพยาบาลตรวจวัดสายตาก่อนแล้วค่อยนำค่ามาให้เรา จบ 2 เที่ยวสบายใจไม่ต้องเสียเวลา การตัดแว่นเด็กมี 3 สิ่งที่สำคัญมาก 1. ค่าสายตาต้องแม่น 2. กรอบแว่นต้องกระชับเหมาะสมกับช่วงอายุ และ 3. Center เลนต้องตรงกับจุดศูนย์การมอง ที่ Eyebiz Center เราดูแลข้อ 2 และข้อ 3 ให้ครบ มั่นใจได้เลยว่าน้องๆ จะไม่เจอปัญหาสะสมในอนาคตแน่นอนค่ะ ร้านเราเชี่ยวชาญเลนส์ทุกรูปแบบโดยเฉพาะเลนส์โปรเกรสซีฟ ดังนั้นเลนส์เด็กหรือเลนส์ทั่วไปสำหรับทีมเราทุกสาขาถือว่าง่ายมากๆ มีรีวิวดีๆ จากลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะตัดแว่นเราควรที่จะรู้งบก่อนเพื่อความสบายใจ สามารถเช็คราคาผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย แว่นน้องๆ สามารถเลือกดูแบบดูสีได้เลยที่ www.Eyebiz Center อย่าลืมนะคะ ช่วงเย็นและช่วงวันหยุดลูกค้าเยอะมาก แนะนำให้จองคิวล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องรอนาน Eyebiz Center ใส่ใจทุกขั้นตอน ดูแลดวงตาน้องๆ ให้เหมือนลูกหลานของเราเอง